ครับก็ สอบถามกันมาเยอะนะครับสำหรับพรรคการเมืองที่ แจกเงิน นะครับก็ถามกันมาเยอะนะฮะก็เรียนกับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับว่า พรรคไหนก็แล้วแต่นะครับที่เขาได้นำเงินมาให้ พี่น้องประชาชนพี่น้องสมาชิก แล้วก็ให้พี่น้องไปเลือกตั้ง นะครับ ส่วนเงินนะครับ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าพี่น้องเก็บไว้นะครับเขาเอามาให้เราก็เก็บไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน บาท นะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพัน หรือ สองพัน ก็แล้วแต่พี่น้องเก็บไว้ นะครับแต่ผมว่าซื้อไม่หมดหรอกครับเขาจ่ายไม่หมดหรอกครับจ่ายได้เฉพาะเป็นบางกลุ่ม อ่าบางกลุ่มบางที่เท่านั้นเพราะว่าเงินจำนวนมหาศาล ขนาดนั้น นะครับแต่ถ้าเขาไม่ให้พี่น้องพี่น้องเก็บไว้นะครับ ส่วนท่านจะไปเลือกใครในวันเลือกตั้ง ก็สุดแท้แต่ นะครับสุดแท้แต่พี่น้องจะเลือกใครแต่ส่วนเงินเก็บไว้ นะครับ หลายท่านก็ถามนะว่าเราไม่มีตังแจกกับเขาบ้างหรือ นะฮะไม่มีครับ เรามีแต่นโยบาย บำนาญประชาชน สามพัน บาท ที่จะมอบให้กับพี่น้องหลังจากการเลือกตั้งเสร็จที่เป็นนโยบายหลักของเราในภายสี่เดือน อย่าเชื่อผมนะครับเชื่อคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พี่น้องคิดดูนะครับว่า วันพรุ่งนี้วันเลือกตั้งเขานำเงินมาให้ท่าน แค่ หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาทหรือเท่าไหร่ก็ตาม แต่นโยบาย บำนาญประชาชน สามพัน บาทท่านลองคิดดูนะครับนโยบายนี้มอบให้กับ พี่น้องประชาชน มอบให้กับผู้สูงอายุลดปัญหากับลูกหลาน เดือนละ สามพัน บาทปีหนึ่งก็ สามหมื่นหกพัน บาท นะครับปีหนึ่งฮะสิบสองเดือนนะฮะท่านจะได้รับ เงินสุทธิ สามหมื่น หกพัน บาทนะครับแต่วันนี้ ท่านได้รับเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาท มันคุ้มกันไหมครับมันไม่คุ้มหรอกครับ นะฮะอันนี้คือข้อเท็จจริงที่นำเรียนกับพี่น้องประชาชน นะครับเขาเอานำเงินมาให้ดีครับนำเงินมาให้เราเราก็รับไว้ ไม่มีใครว่าไม่ผิดไม่ต้องไปกลัวบาปด้วย นะแต่พรรคไทยสร้างไทยนำเสนอนโยบายบำนาญประชาชน สามพัน บาท จับต้องได้แล้วก็เป็นรูปธรรมมากที่สุด ปีหนึ่งนะครับ ท่านจะได้รับเงิน สามหมื่นหกพัน บาท อันไหนคุ้มกว่ากันครับ ลดภาระให้กับลูกหลาน ถ้าเกิดว่ามีอยู่คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุสองคน ก็บวกเพิ่มไปอีก นะครับคนละ สามหมื่นหกพัน บาท นะครับนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงที่นำเรียนกับพี่น้องนะครับ วันพรุ่งนี้ นะครับพี่น้องตัดสินใจตองให้ดีคิดให้ดี นะครับ จะเลือกใคร และนโยบายของใครที่จับต้องได้ นโยบายของใครที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด อันนี้ไม่ได้ขายฝัน อันนี้นำนโยบายนำข้อเท็จจริงมาพูดกัน ผมว่าพี่น้องนั้นได้รับรู้ข้อมูลตามสื่อต่างๆมากพออยู่แล้วที่จะประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมนะครับ เข้าคูหารับบัตรสองใบเลือกสสเขตฝากไว้ด้วย กับผมนพนันท์หนูเจริญตี๋เมืองเอกเบอร์หนึ่งนะครับผู้สมัครสสเขตเบอร์หนึ่งพรรคไทยสร้างไทยพรรคสเสือเบอร์สามสิบสองนะครับขอโอกาสเข้าไปทำงานนะครับขอบคุณครับ